เติมครบห้าร้อยฮะได้สามชุด เงินสอง สี่ สี่ก็ประมาณแปดหมื่นห้าพันเอ็ม รับสามชิ้นนี้ก่อน เติมครบห้าร้อย แล้วก็แพ็ค ได้ประมาณสี่ใบ เอาไปนี้ก่อน อื้อหือมาแรกก็เกลืออะไรเงี้ย อือหือห้าพันเอ็ม ไปบวกแปดแพงๆสักตัว โอ้ อ่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับรอบนี้